ผู้หญิงคนนี้โดนเพื่อนชวนเล่นเกมออนไลน์ ที่เป็นเกมที่ถ้าเล่นชนะก็จะได้เงินจริงๆ แต่เล่นได้ก็เสียได้เหมือนกัน และยิ่งตอนที่นางเริ่มเสียขึ้นเนี่ยนางก็ยิ่งกระวนกระวายใจอยู่ไม่สุขนึก feel ออกไหมก็เลยกดเล่นต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อ่านเงื่อนไข ไม่ได้อ่านข้อตกลงอะไรเลยด้วยซ้ำในที่สุดค่ะ ตัวเองก็ได้มารู้ทีหลังว่า แต้มทั้งหมดที่นางใช้เล่นเกมมันคือการกู้เงินออนไลน์ มันเป็นเกมที่คนสร้างเกมตั้งใจทำออกมาเพื่อหลอกคนเล่นเกมเลยค่ะ ให้ไปกู้เงินพวกมันโดยที่เราเนี่ยคนเล่นเกมไม่รู้ตัวสุดท้ายถ้าเกิดเราหาเงินไปจ่ายเงินตามกำหนดจ่ายหนี้ไม่ได้เนี่ยแก๊งเจ้าหนี้ก็จะล่อลวงให้น้องไปทำงานใช้หนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น หลอกน้องด้วยนะว่าเป็นเพียงการไปทำงานใช้หนี้เดือนเดียวเท่านั้น แล้วพี่แกก็จะทำการยกหนี้ให้หมดเลย แต่เชื่อไหมทุกคนว่าการไปทำงานใช้หนี้ครั้งนี้มันแค่เรื่องบังหน้า เพราะจริงๆแล้วไอ้แก๊งนี้มันคือขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ ที่จับเอามนุษย์เอาคนเป็นๆเนี่ยไปประมูลขายให้กับพวกคนรวยโรคจิตไม่ต้องนึกเลยนะว่าไอ้โดนซื้อตัวไปแล้วจะเจอกับอะไรบ้างยังโชคดีค่ะทุกคนที่ตอนที่เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังหนีออกมาจากแก๊งค้ามนุษย์เนี่ยนางบังเอิญไปเห็นนามบัตรของแท็กซี่ VIP สายรุ้งค่ะ เอาง่ายๆก็คือบริษัทแท็กซี่รับจ้างล้างแค้นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขากันดีนี่แหละซีซั่นนี้ค่ะแก๊งแท็กซี่ VIP ของเราเนี่ยต้องนั่งเรือข้ามประเทศญี่ปุ่นมาบู๊แหลกแล้วบอกเลยนะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นถึงยากุซ่าที่มีอิทธิพลมากๆ กว่าจะหาทางเข้าและช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนี้ได้เนี่ยเล่นเอาชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วแค่เปิดซีซั่นนี้มานะคะ บอกเลยว่าซีซั่น3สมการรอคอยสุดๆ ภารกิจใหม่สเกลใหญ่ขึ้น อันตรายขึ้นศัตรูก็เดือดมาก พวกแกจะลุ้นยิ่งกว่าซีซั่น2อีก ฉันชอบที่แบบว่าซีซั่นนี้เนี่ยนะเรื่องราวมันใกล้ตัวคนเรามากๆ โดยเฉพาะเรื่องของเด็กคนนี้เลยที่สอนเราได้เลยว่าอย่าไปดาวน์โหลดแอปเกมอะไรมั่วซั่วแปลกๆมาเล่น มันอาจจะเป็นโปรแกรมของพวกมิจี้ก็ได้นึกออกใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากตามไปดู Taxi Driver ซีซั่น3นะคะ มาแล้วตอนนี้ที่วิวที่เดียวซับไทยทุกวันศุกร์เสาร์เวลา3ทุ่ม20 นาทีส่วนใครเป็นสายพากย์ไทย ตอนนี้ Taxi Driver 3 มีพากย์ไทยให้ดูด้วยจ้า เรื่องนี้เป็นวิว original ดูได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่ ใครดูกันแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกัน